รพารสมิงพระพุทธ
คุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุอาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัมภทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณัง
รสมิงพระธรรมเมตัง
หรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจฉิมรสมิงพระพุทธคุณังปัจฉิมรสมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัมภาทานังสาภาราภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุพายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงพระธรรมเมตังพายัพรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัมภาทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุอุดรลสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุอีสานรสมิงพระพุทธคุณังอีสานรสมิงพระธรรมเมตังอีสานรสมิงพระสังฆานัง
ทุกขโลกภยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
คงคาร
สมิงพระพุทธคุณังคงคารสมิงพระธรรมเมตังคงคารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไลวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
อากาศ
รสมิงพระพุทธคุณังอากาศรสมิงพระธรรมเมตังอากาศรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัมภะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ
ปัทวีรัสมิง
พระพุทธคุณังปัทเวรสมิงพระธรรมเมตังปัทเวรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
ทองหลังใหญ่รัศมิ
งพระพุทธคุณังทองหลังใหญ่รัศมิงพระธรรมเมตังทองหลังใหญ่รัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัมภะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
อิมาสมิงมง
คลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมหลอกครอบตัวอนัตตา ราชเสมานาเกเต สมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิพุทธชารปริเกเต รักขันตุสุรักขันตุ
อิมาสมิงมงคลจักรวา
ลทั้ง
ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมร้อมรอบครอบตัว
อนัตตา ราชเสมานาเกเตสมันตาสตโยชนะสหสหัสสานิธรรมชารปริเกเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมหลอกครอบตัวอนัตตา ราชเสมานาเกเตสมันตาสตโยชนะสหสหัสสานิ
ปัจเจกพุทธ
ชารปริเกเต รักขันตุสุรังขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเกเต สมันตาสัตโยชนะสหสหัสสานิสังฆชารปริเกเต รักขันตุสุรักขันตุ